ใช่แล้ว
Yeah.
เรามีซีรีส์แล้ว
Woo.
ครับผมก็ใครที่ สวดมนต์ไว้ก่อนหน้านี้ก็สมหวังแล้วนะครับ
เลยไม่แก้บน
อะไรนะ
อย่าลืมไปแก้บนนะครับ
ใช่
มันลุ้นมาระหว่างทางที่เขาต้องช่วยกันสวดมนต์น่ะ
ใช่
อืม <laughs>
เราสองคนลุ้นไหมด้วยความที่แบบว่าในแต่ละปีแต่ละปีแฟนคลับก็จะผลักดัน ให้เราสองคนมีซีรีส์คู่กัน
โอ้ก็จริงๆก็เห็นทุกปีครับผมแล้วก็ลุ้นแต่ถ้าเกิดปีไหนที่เรามีเนี่ย เราก็สบายใจแล้วครับ
อ่า
ใช่
เขาจริงๆแล้วคือผมพูดได้เลยนะครับว่าเราจะมีซีรีส์หรือไม่มีซีรีส์ ขึ้นอยู่กับแฟนคลับเลยจริงๆจริงๆที่จริงๆขึ้นอยู่กับทุกคนจริงๆครับคือค่ายก็ส่วนหนึ่งพี่ถาก็ส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือทุกคนครับ
ที่อยู่กับแม่ๆช่วยกันสวด
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อย่างพอมันเดินทางนี่เรื่องที่สี่ป่ะ
เรื่องที่สี่ครับ
ที่สี่
ใช่ครับ
ใช่
มันมีการคุยเรื่องบทไหมว่าอยากได้บทแบบไหนที่มันดูแตกต่างจากความที่ผ่านมาของแต่ละปีอ่ะ
โห ครับ
อืม
อ่ะสำหรับเรื่องนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้ว คุยกันอย่างหนักหน่วงครับจริงๆคุยกันอย่างหนักหน่วงเลยเรื่องจริงๆมันมี
สองเรื่องเนี่ย
มันมี
อืมสองเรื่อง
ใช่ครับมันมีหลายโปรเจกต์ที่เขาเสนอมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
ใช่
เรา อ่านแล้ว บางเรื่องก็ยังไม่รู้สึกถูกใจอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบมีแล้วพอมาเจอเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่เปิดให้ดูก็รู้สึกว่าโอ้โห เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเราแล้วผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่แฟนคลับของพวกเราจะไม่เคยเห็นแล้วผู้คนน่าจะดีใจที่เราแบบได้ออกจากรั้วมหาลัยอะไรเงี้ยได้มีงานเป็นการแบบเป็นแบบ ใช่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะ
อืม
เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ละอ่ะ
ครับ
แต่ character เป็นไงบ้างพอนี่เป็นสารวัตร
ครับ
ใช่ครับ
นี่เป็นผู้กำ
เป็นไทยเอาไม่ใช่
เป็นไทย
เอายอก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 
<laughs> ครับอย่างของดังเป็นสารวัตรครับผมซึ่ง
ยอกยอก
ตัวละครสารวัตรเนี่ยคือต้องมีความแบบมาดเข้มแล้วก็นิ่งมากๆเลยครับผมซึ่งมัน contrast กับแต่ละเรื่องที่ดังเล่นใช่อย่างสไตล์หรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างพูดเยอะมากๆแล้วก็เป็นสีสันครับผมซึ่งเฉดของตัวละครสีนี้ก็คือจะเป็นสีมืดมนไปเลยครับผมจะเป็นเข้มๆนิ่งๆแล้วก็เล่นด้วยสายตาเยอะครับผมซึ่งไม่เคยได้รับบทนิ่งๆมาก่อนอันนี้ก็คือเป็นเรื่องแรกครับก็ตื่นเต้นมากๆเป็นตัวละครพูด
มืด คือตั้งแต่เล่นมาสามเรื่องนี่คือ ลุกลี้ลุกลนพูดตลอด
ก็คือสี่ห้าหน้าก็คือดังต้องพูดอย่างเดียวใช่
แล้วพอมาเรื่องนี้สองบรรทัดจบแล้วหยุด
บางทีก็แบบมีคำเดียวในซีนแต่ว่าแบบต้องเล่นผ่านสายตามากขึ้นครับผม
อ่า แสดงว่าเล่นตรงกัน
ใช่
จริง
ข้ามเลยเหรอ
ตรงกันข้ามกันครับ
ครับจริงๆเรื่องของบทก็อีกเรื่องหนึ่งแต่แบบผมเชื่อว่าที่สำคัญคือ energy ครับผมคือ energy ในการพูดบทอะไรเงี้ย คืออย่างเช่นสไตล์ที่ดังเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีความ energy เยอะเวลาเล่นมันก็จะมีความเหนื่อยเพราะว่าเราต้องใช้ energy เยอะในการเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้เขาก็จะแบบสบายขึ้น แล้วก็มานั่งโฟกัสกับการแบบ
เล่น
อะไรอย่างเงี้
ใช้สายตา
สายตา
ยอะไรสายตามากขึ้นส่วนของ
ใช้ความ จริงๆคิดถ่ายไปสักพักนึงคิดตอนถ่าย pilot คิดว่าแยกกันไหมกลับไปเล่นเหมือนเดิมไหม
อ๋อจริงๆจริงๆดังรู้สึกว่าแบบอยากเล่นแบบบทแบบนี้อยู่แล้วครับผมคือเล่นแบบบทที่ใช้สายตาร่างกายอะไรมากกว่าคำพูดครับผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายดีแล้วยังไม่ได้เคยลองครับผมซึ่ง อยากเล่นกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบนั้นก็จะเป็นเล่นเหมือนเดิมใช่จะเป็นเล่นแบบแนวเดิมครับผม
แล้วเล่นยังไงให้พุ่มกับซื้อว่าเขาเอา character เนี้ย
อ๋อคือจริงๆมันเป็นตัวละครที่วางมาอยู่แล้วครับผมแล้วเราก็ ต้องเป็น feel เหมือนเราก็ไปเล่นอันไหนที่เราแบบ อาจจะ energy แบบมากเกินไปอะไรอย่างงี้ผู้กำกับก็จะเอ้ยดังนิ่งกว่านี้นะขอให้นิ่งกว่านี้ซึ่งกลับกันเลยครับผมของเขาคือ
เพิ่มกว่านี้
ใช่เพิ่มครับ
energy มากกว่านี้ energy มากกว่านี้
แต่ ผมเชื่อนะครับว่าจริงๆแล้ว
ใช่
Pilot เนี่ยมันเป็น Pilot ที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเราได้แค่อ่านและตีความตัวละครของเรากันเองนะครับ
ครับ
ยังไม่ได้มีผ่านการแบบเวิร์กช็อปหรือว่าอะไรแต่แค่ได้มีการอ่านบทแล้วมาเตรียมตัวกันเองแบบเหมือนนักแสดงต้องทำการบ้านกันเองแล้วก็ค่อยไปถ่ายก็อาจจะยังไม่ได้ ตัวละครอาจจะไม่ได้ซึม
ยังไม่ได้อยู่กับมันขนาดนั้น
ขนาดนั้น ใช่แต่ผมเชื่อว่าวันถ่ายจริงจะดีกว่านี้
ครับ
มากๆดีกว่าตัว demo แน่นอนครับ ใช่ครับ
อ่ะพรุ่งนี้ EP 2เป็นไงบ้าง
<laughs>
กับ EP 1ทุกคนแบบว่าดังเล่นสุดมากเล่นดูแบบ ไม่หยุดทั้งเรื่องอ่ะพูดอยู่คนเดียวไม่
นั่นแหละครับที่กำลังหมายถึงก็อันเนี้ยจะ EP ทุกครั้งที่สไตล์จะออกเรียกว่าออกโรงสไตล์ออกโรงก็จะเป็นความแบบ พูดเยอะหรือว่าแบบสีสันของซีนอะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่านั่นแหละครับ EP 2 ก็จะมีสีสันมากกว่าเดิม EP 1 ว่าลุกแล้ว EP 2 ลุกหนักกว่าเดิมแน่นอนครับใช่
ลุกแล้วมันมีนั่งบ้างไหมหรือว่า
ก็ไม่ค่อยมีนั่งนะตัวนี้จะยืนตลอดเวลาแล้วก็แบบ
เขายืนตลอดเวลาเลยนะ
นอนไหมนอน
ไม่ค่อยนอนแบบเรียกว่า ท้าย EP เหรอ
อ๋อ
อ๋ออันนั้นนอนแบบโดนบังคับ
ไล่จากร้าน
อันนั้นแบบโดนบังคับลากไป
แล้วเราเป็นไงบ้างเรานิ่งจนแบบนับคำได้ไหม
ครับ
EP 1เราพูดกี่คำ
อะไรนะครับ
EP 1เราพูดกี่คำจุง
ประมาณ9ครับนับได้
<laughs> อืม
เออ
ใช่ไม่ค่อยหายใจด้วยครับ
<laughs>
<laughs> ใช่
เออเออ
ใช่ใช่จริงผมรู้สึกว่ามันเป็นท้าทายอย่างหนึ่งให้เล่นยังไงให้แตกต่างจากเรื่องก่อนๆที่แบบเคยเล่นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคาบคลื่นเอยหรือว่าตัวโจ๊กเอยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันยังมีความขรึมอยู่พอสมควรแล้วพอมาเรื่องนี้พอมาเล่นขรึมอีกที
โซโจ๊ก
ผมก็กลัวว่า เฮ้ยมันจะเหมือนเดิมไหมนะอะไรอย่างเงี้ยผมเราก็ต้องหาจุดที่มันเป็นกิมมิคของตัวละครนะครับ
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
อย่างพอเล่นด้วยกันมาหลายๆเรื่องเนี่ยมันต้องทำยังไงให้แตกต่างจากเรื่องที่แล้วให้คนดูสึกว่าเฮ้ยมันว้าวกับสิ่งที่มันเป็นอยู่
ใช่ ผม
อืม
ผมว่าจริงๆขอบคุณตัวละครมากกว่าเพราะว่า ตัวละครให้อะไรกับเราเยอะมากด้วยเรื่องของ background ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับผม พอ background ตัวละครมันค่อนข้างชัดว่าเราแบบเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นครับ
ใช่
ใช่
มันจะต่างไปเลยครับผมเพราะว่าตัวละครจริงๆใช่
ใช่เพราะว่า ถ้าเป็นแบบบทก่อนๆที่เราเล่นมันจะแบบผ่านมหาลัยตัวละครอาจจะไม่ได้มี
อืม
background ที่ลึกซึ้งมาก
ที่ชัดเจนว่าจะต้องมีปมอะไรขนาดไหน
ว่าใช่แต่พอมันเป็นเรื่องนี้มันมีปมที่ชัดเจนมันก็เลยรู้สึกว่ามัน ทั้งเล่นทั้งยากและแล้วก็ง่ายในเวลาเดียวกันครับ
อย่างคู่ของเฟิร์สเขาตาไอ้แล้วจะมาเขาก็เริ่มไปแล้วเขาก็เปิดฉากแต่อันแรกเลยคู่เรายังไง
ใช่ คือคู่ของเขาเนี่ยก็จะเป็น อะไรนะเริ่มจาก love to
Lover to enemy
อะไรยังไง
ใช่
แต่ของเราจะเป็น enemy to lover หรือเปล่า
ใช่
ใช่ใช่
เออ
ตัว
ใช่
คือเล่าเลยแล้วกันว่า คือเขาอ่ะคือสนใจกันจีบกันแล้วแต่ของเราอ่ะ
เริ่ม
มันเป็น feel เหมือนดังอ่ะยังต้องทำเพื่อรถวินเทจของพี่การอยู่
อ่า
มันยังไม่ถึงช็อตที่เราอะยังรู้จะรู้ใจตัวเองที่จะแบบจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่คือที่เข้ามาเอาจริงๆนะสไตล์ไม่ได้ มองถึงความรักเลยแต่ว่ามองเกี่ยวกับรถมากกว่าใช่เป็นอันนี้คือเป้าหมายแรกของเราแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า
เป้าหมายอยากได้รถ
EP ไหนแบบรถยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหรือเปล่านั่นแหละครับ
เอออ่ะให้ฝาก EP 2พรุ่งนี้
ฝาก EP 2
อืม
อ่ะผมขอฝาก EP 2 ด้วยนะครับผมพูดได้เลยว่าเป็น EP ที่ ผมไม่กล้าดูที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นซีนที่มันมีซีนที่ค่อนข้างซีนขายค่อนข้างเยอะก็หวัง
ซีนขาย
จริงๆมันเป็นซีนขายค่อนข้างเยอะครับคือมันจะมีแบบซีนที่เราเล่นด้วยกันแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้แฟนคลับเราได้เห็นจังเลยอะไรเงี้ย่ใช่ครับก็หวังว่าพรุ่งนี้ทุกคนจะ
อืม ใช
enjoy กับ EP 2 กันนะครับก็ใครที่อยากจะมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์ได้ที่
X นะครับผมใช่
ใช่หรือว่า Twitter นะครับ ครับผมมาร่วมเทรนด้วยกันนะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับ
ฝากด้วยครับขอบคุณครับ